อันนี้จะเป็นการวัดกระแสไฟตู้เย็นนะว่ามันมีไฟรั่วหรือเปล่า โดยใช้ Earth leak meter นะฮะ ตัวนี้จะหน้าตาคล้ายๆ clamp meter ผมจะวัดกระแสปกติที่มันใช้นะฮะตอนนี้ มันรันอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ มีค่า ที เอช ดี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมจะลองอวัดไฟ รั่วเท่าไหร่ก็คือผมจะคล้องทั้งคู่ จะพบว่าไฟรั่วมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยไฟรั่วมันก็ไม่ควรจะเกิน ห้าหรือ สิบ มิลลิแอมป์เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าตู้เย็นตัวนี้ยังไม่มีไฟรั่วนะครับ ทำไมเราสามารถจะวัดลักษณะนี้ได้ก็คือว่าโดยปกติเนี่ย กระแสไฟเนี่ยถ้าไหลมันจะไหลไปและไหลกลับมันค่ามันจะเท่ากันนะก็คือค่าของมิลลิแอมป์ที่โชว์ตรงนี้ควรจะเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันต่างกันอยู่ประมาณ จุดหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ ก็แปลว่านี่คือไฟรั่วที่เกิดขึ้น